จะสัมภาษณ์นะ พี่รู้สึกยังไง พี่เขาบอกว่ารู้สึกดีอากาศดีนะเธออากาศดีมากอุ้ย เธอดูสิ บางทีมันเหนื่อยนะเธอเดินเข้ามาแบบโอ้ต้องคุยต้องเดินอีกเหนื่อยมาก ก็จะมีคนมองพี่วีเพราะดาราขึ้นมาทำไมบนนี้งงมากแค่ไหน นี่เธอ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็ สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะครับทุกคนไม่ต้องเอกใจทำไมพี่วีมาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยววันนี้พี่วีจะพาทุกคนไปดูก้อนหินที่สวยมากเวลาถ่ายรูปเธอและก้อนหินนี้เป็นก้อนหินที่แบบว่าคือเขาเรียกอะไรวะหลายปีมากเลยเธอแล้วก้อนหินนี้อยู่แถวๆระแวกบ้านพี่วีแค่นั้นเองเลยอบตแค่นั้นเองเดี๋ยวพี่วีจะพาทุกคนได้ดูนะดูสิวันนี้เป็นนักข่าวช่องไหนนี่ ช่อง 39.9 ไม่ใช่ช่องพี่วีเองช่อง V ครับนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะให้ทุกคนได้ดูนะว่าก้อนหินนี้ เราสามารถขึ้นได้นะเธอแล้วเรา ขึ้นบนนู้นเราสามารถทำอะไรได้บ้างและพี่วีจะสัมภาษณ์ด้วยเวลาเจอใครบนนู้นนะครับทุกคนตามมานะครับทุกคนนี่พี่วีเดินมาแล้วนะฮะดูเธอเวลาเดินมาปุ๊บดูสิก้อนหินคือสวยมากเห็นไหมทุกคน ในเมื่ออยากเป็นดาราอยากให้ FC พี่วีได้ดูนะนี่ทางเข้าอ่ะก็จะเหมือนป่าอเมซอนนิดนึงนะเธอแล้วก็ต้องเดินมาแบบนี้นะเธอนี่ในช่วงจังหวะตากล้องเดินดีๆนะ นี่เธอเหยียบตัวนี้กระโดดเพิ่มมาเลย มาได้ไหม <laughs> นี่เธอนี่ขึ้นมาแบบนี้นะเธอ พี่วิจะบอกก่อนนะสำหรับใครที่แบบว่ากลัวเวลาขึ้นภูเขาแบบเนี้ยห้ามขึ้นนะเธอมาได้แต่ว่าดูได้นะแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอกาวงกาวะนะเธอนี่เธอ เป็นเรื่องปกติเรื่องราวที่นี่นี่เวลาขึ้นนะเธอ แล้วเวลาถ่ายรูปสวยตรงนั้นมันสวยเนี่ยมันเห็นภูเขาเธอ นี่ขึ้นมานะ นี่เธอดูสิ โหเป็นสิ่งที่เวลาช่วงเย็นเป็นสิ่งที่ดีมากเธอเพราะว่ามันไม่ร้อนแต่ว่าตอนนี้คือบ่าย 3กว่านะก็ว่ามาเพื่อ FC พี่วีนะ นี่เธอ นี่ขึ้นมาปุ๊บ จุดตรงนี้นะ ถ่ายรูปได้เลย ส่วนฝั่งนี้ก็เวลาเราเดินก็ถ่ายรูปได้นะฮะ นี่ ตากล้องลองหมุนซิเห็นภูเขาป้าดูนะทุกคนถ่ายรูปหน่อยดูสิ จึงมากตากล้อง นี่ทุกคน นี่ สวยมากตากล้องตรงนี้นะเอาเสือได้เลยเธอมาปูตรงนี้นะนี่ ลมดีมากลมแรงมากทุกคนดูสิ เดี๋ยวพี่ไปจะสัมภาษณ์นะ พี่รู้สึกยังไง พี่เขาบอกว่ารู้สึกดีอากาศดีนะเธออากาศดีมากอุ้ย เธอดูสิ บางทีมันเหนื่อยนะเธอเดินเข้ามาแบบโอ้ต้องคุยต้องเดินอีกเหนื่อยมาก ก็จะมีคนมองพี่วีเพราะดาราขึ้นมาทำไมบนนี้งงมาก แต่ว่าบนนี้ ขึ้นไม่ได้นะครับทุกคน มันเขาเรียกว่ามันปีนไม่ได้เนาะ นี่เวลาถ่ายรูปนี่ ไม่ นะหมดเลยตรงนี้แบบถ่ายรูปนะเป็นจุดที่แบบว่าถ่ายรูปได้แล้วก็ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วถ้าเราจะทำอะไรก็เลยทำรายการมาแก้ทำได้เลยเธอปูสตรงนี้ทำได้เลยเพราะว่ามันจึ้งนะมันนั่งได้ตรงนี้ ก้อนหินนี่คือยุคไหนแล้วพี่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่านานมากไม่รู้กี่ปีไม่รู้กี่ชาติแล้วเนาะ แต่ไม่ได้ขึ้นนานมากไม่ได้ขึ้นตั้งแต่ก่อนไม่ได้เป็น V ครับอีกเธอ ดูสิจึงเวอร์แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวพี่วิจะลงดูการลงนะเธอเวลาลงเราต้องมีสติ นะถ้าไม่มีสติเธอไม่จึ้งเลยเธอโป้งเลย นะโป้งยัง เดี๋ยว จะทำท่าถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปหน่อย1 2 3โอเค เอารูปก่อนเนาะ เขาไม่เชื่อหรอก นี่เธอ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีน้ำอยู่ข้างล่างนะทุกคนนี่ดูน้ำเธอ ข้างล่างนี้จะมีจระเข้นะเธอจระเข้แบบยุคโบราณโบราณนะเธอจระเข้จะอยู่ใต้นี้แต่พี่ไม่ลงจะไม่ลงสัมผัสโดยเด็ดขาดตาโคเธอแล้วก็ตรงนี้ นี่ แล้วมีคนเขียนด้วยนะเธอ มีคนเขียนนะ คนป่าหรือเปล่าที่เขียนนะแต่ว่าอ่านไม่ออกนะเธอ เกโร โอ้โซหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะนี่อันดูเวลาถ่ายรูปนี่ เจ้งไหมล่ะเวลาถ่ายรูปเธอ นี่พี่วิจะบอกว่า ดูฟินะดูนู่น จึงไหมล่ะ บ้านใคร มีก้อนหินสวยๆจึ้งๆแบบโบราณโบราณคอมเมนต์ใต้คลิปพี่วิได้เลยเธอตอนนี้คือ limited มากคือร้อนมากพูดตรงๆร้อนที่สุดเลยแต่ว่าตากล้องไม่ร้อนเพราะว่าเขาใส่เสื้อแขนยาวเนาะ นี่เธอ ดีมาก หรืออยากให้พี่วีถ่ายรายการบนนู้นหรือเปล่าไปทำรายการมาแก้เธอเป็นทำรายการของกินประมาณนั้นใครคิดว่ามันจึ้งมัน work ก็คอมเมนต์ใต้คลิปพี่วีได้เลยนะครับทุกคนพี่วีจะบอกว่าสวยมากเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคนเพื่อจะให้จึ้งๆนะเธอก้อนหินโบราณโบราณถ่ายรูปสวยเวอร์ สวยเวอร์เธอ นี่ใครดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้พี่วีนะ เพื่อให้มี subscribe เยอะๆ จึ้งๆ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ติดตามพี่วีใน เขาเรียกอะไรวะ ตัวตนของพี่วีเป็นคนยังไง และทุกคนที่ดูแล้วเขามีความสุข คนดูแล้วมีความสุข พี่วีก็มีความสุขเหมือนกัน แต่บอกว่าคือจึ้งมาก เธอดูสิเนาะ เดี๋ยวพี่วีจะถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน See you.